สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม W W E 2K 24นะจะมาเล่นอีเวนต์วันเกิดนะของสองตำนานนักมวยปั้มหญิงและชายครับคนแรกนี่นี่เลยอะตัวตึงยุคแอตติจูดสโตนโคสตีฟออสตินนะนี่คนที่สองนี่เป็นนักมวยปั้มหญิงนะทิสตาตาร์ครับ ฟรีก็อีเวนต์เป็นแบบแมตช์ว on ันออนวันแมตช์ธรรมดาให้ใช้การ์ดลูบี้ Ruby. เป็นการ์ดสีแดงทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาดูลางวันโอ้มีแต่พอยต์อเทียสามนี่เป็นไอ้ไซส์เพจแต่แอดเฉยอันนี้ ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ไซเพจเนี่ยเอาแต่พ่อยแล้วกันของปราทิ์เหมือนกันเลยเดี๋ยวเล่นของป่าสโตนโคก่อนก็เจอคนนี้เลยอาลีเก่าครับเมื่อกี้เล่นไปสองตานะแพ้ ก็ไม่แปลกมั้งเจอการ์ดกาแล็กซี่โอปอแล้วการ์ดเหล่าแคดลูบี้ก็แนะนำเลยเล่นสายสไตเกอร์เถอะต้องทำเก้าสิบแต้มะเพิ่มสิบห้าแต้มเองตอยอย่างเดียวตอยให้ยับ g e แถมยังมีงอกเลยมอกไม่ได้ด้วยโอ้ยังทิ้งโอ้โหเรานอนหนานนอนบ้านไหมพี่ อืซูเปอร์คิกผมไม่ล้มอีกอะไรวะเนี่ยโโอ้หจังหวะนี้รีบเก็กเก็กให้เสร็จอ่เสร็จแล้วลั่มอีกครึ่งทางแหม่ต้องทำเขาเอาอีกอีกไหมเนี่ย <c oughs> ยานะมัดนี่ป๊อปอัพไปอันนี้ซิกเนเจอร์ เมื่อกี้จะแพ้เหรอโอ้โหอะไรวะไอ้บอดการ์ดทีนี้จะถาดนะอะไรวะไอ้สองตาก่อนหน้านี้แหม่ทำเข้มเดีย๋ยวรอสตันก่อนโอ้ยไม่ทันเบือโกดเลยหรอ ยังลุงปีนี้น่าจะอายุ60แล้วมั้งปาสโตนโคแหมเวลาผ่านไปไวนะเนาะอุ้ยไม่ทันเลยเลาการ์ดมันต่างกันเยอะมันก็ไวกว่าดินี่แหละ ต้องรอสตันเนอร์นะโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอา้าโ,โอ้ยเหลือหายไม่หายครับบล็อกทันไม่ยอมเขาตานนเนี่ยบอสนี่แไงสตันเนอร์ไปโดนท่ามไม่ตายตัวเองเจ็บไม้ลงุงโอ้ยเรียกลงุง มันจีดเรียกฝายังดีกว่าแม่โอ้โหขึ้นเชือกด้วยนะจะโดนจริงดิกลบไงเดี๋ยวต้องสตาร์ทก่อนคราวนี้เดี๋ยวใส่เป็นซิกเนเจอร์มาลบไป อุ้ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าเป็นนึกว่าไพาเดเวอร์นะไม่ใช่นึกว่าเป็นท่าที่โคดีโรดโดนไอ้ท่านั้นเนี่ยเป็นน่าจะเป็นซูปเปอร์ฟินิชเชอร์เลยนะแม่เอาสตันเนอร์ประพอะ่ะเรียบร้อย,ยตาที่สามนะล้างแคนได้ ต่างแขนก็เดี๋ยวไปดูแมตช์ของผู้หญิงต่อนะเจอปาทิตต่อไปเจอปาทิตต่อครับก็เลือกโอ้โห เมื่อกี้ก็อลีกันคู่นี้ก็อลีกันอีกครับเบกกี้กับปัทธิษแอดนีช่างรู้งานนะแม่โอ้ปัทธิตเป็นพิงค์ไดมอนด์เฉยๆนะก็ไม่เฉยอะ่ะเป็นรองกาแล็กซี่โอปอแค่นั้นเองเรานี่การดการ์ดลูบี้โอ้โหห่างเยอะเลย ก็90แต้มทำอะไรป้าเลิศเธอแล้วป้าแม่ท่าสวยนะแต่ลงไม่สวยเลยก็แนะนำนะสไตค์เกอร์ทั้งคู่เลยหญิงและชายต้องทำ90แต้มถ้าเล่นสายอื่นนี่ลำบากอยู่สไตค์เกอร์มันง่ายเน้นต่อยเอาต่อย25หมัดก็ได้30แต้ม ทีเลือก็โพสสองท่าแล้วก็ซิกเนเจอร์กับฟินิชเชอร์ก็โอเคอะไรอีกแล้วมไม่ดูตามมาตาเรือเลยป้าเนี่ยนะจะโดดอย่างเดียวแม่อะไรของป้าน่าจะชิวกว่ากว่าปาสโตนโคเป่ยอ,อย่าบอกว่าชิวดีกว่าพอพูดปุ๊บนี่เดี๋ยวจะเจอดี เล่นให้จบก่อนค่อยบอกว่าชิวเริ่มไม่ชิวแล้วกดบล็อกไม่ทันโอ้ยบอกทันแนละ้ดยุงแล้วป่าปลปาเรียกให้เจ็บช้ำเรียกป่าจังหวะนี้เก๊กป่าอย่าโดดใส่นะป่าลงหนูขึ้นเออ โคตรลายไปดิโอ้ยบอกได้ต่อยต่อยไปไอ้ที่จริงเนี่ยไอ้ตัวเบกกี้เนี่ยการ์ดบางการ์ดก็เป็นสายเทคนิคนะแต่การ์ดที่แอดเลือกมาเป็นสายสไตล์เกอร์ครับต้องดูดีๆนะแหมตัวละครเดียวกันนะแต่คนละสาย อะไรไม่รู้หมดนี้ขิ้ลึกโยนทิ้งไปเอาละครึ่งทางเดี๋ยวทำให้สตันก่อนจะใส่อะไรนะดิสอาร์มเฮอานะขยันรีเวิร์สเราป่าเอ้ยไอย้ป้าทิศนี้ไม่แน่ใจว่า อายุเท่าไหร่แล้ว40จะ50ยังอุย้ยไม่ทานนะโดนไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวยกดโดนเยอะแล้วป้าปวด,ด,ดคอเลย,ยแต่งไม่ขยับเลยอุย้ยไม่ทานอีกโอ้ยอุยอ้ย อุยป้าป้าสนละโอ้ไม่สนรอบนี้เตเต็มจุกนมเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเดี๋ยวโดนสตาร์ทัดแฟคชั่นลิ้นพันกันเลยแม่สตาร์ทัชแฟคชั่นนะโอเคบอกอีกอุย้ย ชิปโอ้สตันอีกยุ่งแล้วไออีเวนต์วันเกิดเนี่ยเท่าที่เล่นมานะมันแทบไม่มีอะไรง่ายเลยมันจะยากไอเจ้าของมันเกิดนี่มันกลามัดอัดเรายับๆเลยโอ้เตือบ กด,ดโดนเฉยกด,ดไม่เคยทันเลยครับการเรามันเป็นรองทำอะไรมันดูชา้าไปหมดอ่ะกดท่าอย่างเงี้ยกดไม่เคยทันมันโอ้ยอีกแล้วไมปลำคาญจริงลุกได้ยดโด,ด,โด,ดนหนักอ่ะ ทำไมไม่ไม่แบบว่าให้ใช้การ์ดอะไรก็ได้นะทำไมมันต้องแบบทำให้เราดูเสียเปรียบเป็นอะไรมากโว้กนเนี่ยโอ้ยอย่าเยอะป้าป้าเอ้ย <laughs> อันนี้บนเกมนะไม่ได้ดาป้าเขาตัวจริงปาทิดต,ตัวจริงนี่ไม่เกี่ยววะลำคาญบอดคนระับมอนี่แมนฮันโดสแลมปวดแม่งแต้มครบแล้วด้วยทนได้อีกก็คือสรุปไม่ชิวสักไม่ไม่ชิวสักคู่วะ ผู้ชายก็ดิงหนักเลยผู้หญิงก oh. ็ไม่น้อยหน้าวอลอกไม่ทันอีกนี่น <im ี่บอกทันถ้าบอล์กไม่ทันโดนไอ้สตาร์ทแฟคชั่นแมนแฮนโด้สแลมไปแพ้์ป็นซับป่าเอ้ยเออเรียบร้อยครับหนักหนักจริง ของเบกกี้นี่อันนี้เล่นตาแรกนะชนะเลยของป๋าโตนเมื่อกี้นี่ต้องเล่นตาที่สามถึงชนะแต่ยังไม่จบนะน,นี่แอบต้องไปเล่นหลังไม้ครับรวมของป๋าโตนด้วยก็อีกหกแมตต์ะเครียดเลยแต่ก็ต้องเล่นเอาแต้ม นี่ครับกระชาไอ้ now available เนี่ยตอนนี้เหลือไม่ถึง2วันแล้วเท่ากับว่านะถ้าหมดเขตเนี่ยมันจะตรงกับวันศุกร์ก็คือตู้ใหม่จะมานั่นเองก็ฟาร์มแต้มรอไว้ได้เลยเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ากระชามันจะเด็ดดวงขนาดไหนนะ ถ้าสำหรับแอดก็คือต้องมีเพอร์ซนาการ์ดเยอะๆถ้ามีเยอะนี่ถือว่าเด็ดมันจะได้ปวดลลอกตัวไงแต่ถ้าไม่เด็ดเหมือนไอ้แพ็ควอลเกมเนี่ยอันนี้แอดว่าไม่เด็ดอันนี้แอดไม่เน้นเลยทั้งหมดมันมีมันมีหลายใบนะมันมีเยอะเลย แต่ว่าแอดได้ไปประมาณ4ใบเองจากทั้งหมดอะก็คือไม่เน้นเลยเพราะว่ามันมีเนี่ยมันมีโรมันเลนอะเป็นการ์ดเพอร์โซนาใบเดียวที่เหลือก็ไม่ใช่เพอร์โซนาการ์ดมันก็ไม่น่าสนใจสำหรับแอดนะนะต้องมารอลุ้นครับวันศุกร์นี้ เด็ดหรือไม่เด็ดถ้าเด็ดหนิดเนี่ยเดี๋ยวแอดจะฟาร์มพอยไปสักหลักแสนเอาสักแสนแนะ่ะเนอะถ้าเด็ดนะเดี๋ยวเอามาถลุงให้หมดเลยเดี๋ยวรอลุ้นกันครับวันศุกร์แต่คลิปอาจจะลงวันเสาร์วันอาทิตย์นะเออรอติดตามครับคลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดีครับ